ความไม่ชอบใจต่างๆนานาความโศกะปริเทวะบ้างอย่างนี้เพราะ ใจนั้นน้อมไปตามอารมณ์ที่ใจของกิเลสระลึกขึ้นอย่างนั้น เมื่อสิ่งใดที่เป็นที่ชอบอกชอบใจก็ปลื้มปิติยินดีเพลิดเพลินกับสิ่งนั้น สิ่งใดที่เป็นที่ถูกอกถูกใจ ใจนั้นก็เครียดแค้นเกิดอาฆาตคิดพยาบาทจองเวรสร้างเวรสร้างกรรมของใจเกิดขึ้น นี่อำนาจของกิเลสก็เพราะความหลง ความไม่รู้เท่าของใจ คือเรียกว่าไม่มีสติ กำกับ เพราะฉะนั้นการมีสติกำกับใจ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ยาก เพราะว่าการที่จะปฏิบัติให้มีสติบริบูรณ์นั้นจะต้องอาศัยการอบรมนี่เอง อย่างที่เราฝึกหัดกระทำสมาธิกรรมฐานกันอย่างนี้เป็นต้น แต่ทีนี้ถ้าพูดในหนึ่ง การฝึกหัดอย่างนี้ก็มีมาตั้งแต่โบราณกาลแม้แต่พวกฤาษี หรือพวกอินเดียที่บำเพ็ญพจน์เขาก็ได้กระทำกันอยู่เหมือนอย่างเราทำสมาธิเหมือนกัน แต่นี่ถ้าสังเกตดูอย่างหนึ่งโดยมากพวกนั้นอาศัย เพ่งวัตถุภายนอก เล่นกสิณเล่นลมเล่น สิ่งต่างๆอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเล่นอย่างนี้เป็นเล่นข้างนอก จิตใจนั้นก็เข้มแข็งเหมือนกันแก่แต่เข้มแข็งเพ่งอยู่ภายนอก ครั้งหนึ่งได้ยินท่านอาจารย์ท่านพูดว่า ไปอินเดีย แล้วก็ปรากฏว่ามีฝรั่งมา มีแขกคนหนึ่งนั่งเพ่งสัปปะนี่ เอาใบไม้มารวมๆกองเข้าแล้วสามารถจะเพ่งให้ ใบไม้นั้นลุกขึ้นมาฝรั่งมาดูกันเห็นท่านว่าอย่างนั้นนี่อำนาจของใจของเขา ก็มีความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวเหมือนกัน แต่พระพุทธเจ้าของเรานั้นไม่ทรงสรรเสริญในสิ่งเหล่านั้นสรรเสริญ ในอาสวัคยญาณ คือทำใจให้หมดไปจากกิเลสตัวนี้เป็นสิ่งที่ประเสริฐพระองค์ทรงยกย่องอันนี้ เพราะสิ่งเหล่านั้นเมื่อบุคคลกระทำได้แล้วไปเพลิดเพลินกับงานการกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือคลุกคลีกับหมู่คณะมากเข้าโดยไม่ได้บำเพ็ญแล้วฌานนั้นก็จะเสื่อมลงผสมเสื่อมลงก็เหมือนอย่างคนธรรมดาเรานี่เหมือนกันอย่างนั้นส่วน พระพุทธเจ้าของเรา หรืออริยเจ้าผู้ที่สำเร็จทำอาสวะของตนให้สิ้นไปอย่างนั้น ไม่เป็นอย่างนั้น ทำไมจึงว่าไม่เป็นเช่นนั้นก็เพราะใจของท่านมันมีสติ มีความสังวรในเรื่องสติแล้วก็สังวร ในอารมณ์ของใจอยู่ได้ตลอด สิ่งใดจะเกิดขึ้น ความรู้สึกตัวนั้นมันก็มาทับ ของความที่เกิดขึ้นกับใจนั้น เมื่อรู้สึกอย่างนั้นมือมีสติระลึกอยู่อย่างนั้นแล้ว อารมณ์ที่เกิดขึ้นนั้นก็ย่อมดับไป นี่เปรียบเทียบอย่างนั้น